แต่แต่สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เรามาเอาใจแฟนคลับ Minecraft กันสำหรับ Minecraft ที่อยู่ในจอ วันนี้เราได้เอา Minecraft ที่อยู่ในจอออกไว้นอกจอเรียบร้อย และสำหรับ Minecraft ที่อยู่นอกจอ เราจะนำเสนอแบบเป็นตัวต่อเลโก้นั่นเองหรือเปล่าครับว่า Lego Minecraft นั้น หรือตัวต่อต่างๆนั้นมีประโยชน์กับเพื่อนๆอย่างไร มีทั้งความสนุกและมีสติครับทำให้เพื่อนๆความจำดี และนี่คือเซตตัวต่อเลโก้ในทะเล สตีฟกับอเล็กนั้นได้ลงไปพบกับอันตรายหลายอย่าง มีทั้ง Ender Guardian และ Guardian ปกติครับ พร้อมกับมีปลาหมึก และเต่า ในนี้จะมีทั้งฟองน้ำและอัญมณี ทอง ที่เป็นสมบัติล้ำค่าของปราสาทแห่งนี้ ต่อมาเข้ามาใน Nether กันบ้างครับ หรือว่านรกนั่นเอง สตีฟกับอเล็กนั้นได้สร้างประตูนรกเข้ามา และได้เข้ามาสำรวจในปราสาทแห่งนี้มีทั้ง Ghast และปีศาจต่างๆที่อยู่ในปราสาทแห่งนี้ ต่อมาเราได้เข้ามาเจอเจอกับบังเกอร์หรือเป็นเกาะเล็กๆที่สตีฟกับอเล็กนั้นได้สร้างเป็นที่หลบภัย และระหว่างการหา Ocean Monument ได้พบกับเกาะเห็ดที่มีแต่เห็ดทั้งเกาะมีทั้งวัวเห็ดและพบกับอันตรายเช่นซอมบี้ครับสำหรับใครสนใจติดต่อได้ทางตีโน่แฟนเพจ Facebook ครับ และทั้งหมดนี้ในวันนี้ทั้งหมด สามสิบห้า บาทครับ ใครทักทักมาที่แฟนเพจตีโน่รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ใครไม่ซื้อวันนี้ เป็นวันที่โอเคมาก ใครไม่ซื้อถือว่าพลาด แฟนคลับไปครับตัวจริงต้องซื้อครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย